ก็มีสมาชิกกลุ่มปิดนะครับ ก็ถามว่า ก็คือระหว่าง Circuit Training กับ Hiit นะครับ มันแตกต่างกันยังไงครับ ก็คือหลายคนก็ข้องใจนะครับอ้าวเดี๋ยวผมจะมาขยายความนะครับ Circuit Training นะครับ ก็คือการฝึกท่าออกกำลังกาย ก็คือเป็นท่าท่าเรียงกันครับ เช่นเช่นก็คือให้ให้ดูจอภาพใหญ่นะครับ ก็คือการฝึกก็คือ Circuit Training ครับ ในรูปแบบก็คือเดี๋ยวเช่นก็คือฝึกท้องเห็นไหมเดี๋ยวว่าพอฝึกท้องท่านี้เสร็จตามที่เรากำหนดเสร็จสิบครั้งอ่าเราไปอีกท่าอื่นทันทีสิบครั้งพอฝึกท่านี้เสร็จสิบครั้งก็ไปอีกท่าทันทีก็คือฝึกให้ครบตามจำนวนท่าที่เรากำหนดนะครับ แล้วก็เราอาจจะพักเอาสักหนึ่งนาทีอะไรก็ว่าไปแล้วก็ฝึกวนทำแบบนี้เขาเรียกว่า Circuit Training นะครับ แต่ก็คือ Hiit แปลว่าอะไรครับ Hiit ก็คือแปลว่า High Intensity Interval Training นะครับ ก็คือการฝึก การออกกำลังกายใน ความเข้มข้นที่สูงนะครับ ถ้าก็คือ วี โอ ทู Max ประมาณที่ตามรายงานที่ผมมังนะบางบางรายงานก็ แปดสิบห้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่ออัตราการเต้นของใจซึ่งจะค่อนข้างหนักมาก ซึ่งคนที่จะฝึก Hiit ได้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นนักกีฬาระดับโปรนะครับ หรือคนธรรมดาเหมือนผมหรือใครก็ตามที่มีพื้นฐานออกกำลังกายแน่น แล้วก็คืออยากฝึก Hiit ครับ เช่นให้ดูคลิปข้างบนนะครับ การฝึกพุ่งหลังเป็น Hiit นะครับ ฝึกให้หมดแรงนะครับ ฝึกให้หมดแรงหมดแรงแบบเอาแบบโหดๆเลยครับ ก็คือคุณวิดพื้นจริงๆครับ ชักเข่ายกเข่าสูงแบบนี้ให้มันเหนื่อยจนเหนื่อยแบบไม่สามารถพูดเป็นคำคำได้นะครับ คุณจะไม่มีสามารถก็คือการพูดคำคำแหกปากพูดเป็นคำได้ครับ เขาเรียกว่าก็คือ Hiit นะครับ แล้วทีนี้ก็ ก็คือคุณเป้เขาสงสัยว่าแล้ว แล้วก็ทีนี้ฝึก Hiit Six Pack อ่ะทำไมถึงเรียกเป็น Hiit นะครับ ถึงไม่ได้เป็นเรียกเรียกว่าเป็น Circuit Training จริงๆนะมัน เขาจะไม่ว่าเราสามารถฝึก Circuit Training ในความเข้มข้นที่สูงในรูปแบบของ Hiit ได้จบเข้าไปมันคนละอย่างกันก็คือต้องอธิบาย Circuit ก็คือการออกกำลังกายจะเข้มข้นไม่เข้มข้นก็ช่างมันครับไม่เกี่ยวครับ แต่ว่าเป็นท่าท่าท่านี้ท่านี้ท่านี้ต่อเนื่องกันทันทีนะครับ ส่วน Hiit นะครับมันไม่เกี่ยวนะครับ ว่าคุณจะฝึกกี่ท่าอะไรให้คุณดูอัตราการเต้นของของหัวใจครับ การออกกำลังกายความเข้มข้นสูงนะครับ ก็คือถ้าคุณไม่สามารถพูดเป็นคำคำได้นะครับ นั่นเลยก็คือการฝึก Hiit ครับ แล้วทีนี้เราจะฝึกยังไง สมมติว่าเราฝึกฝึกท้องอะ ฝึกท้องในรูปแบบของ Hiit ฝึกยังไงครับ ก็คือคุณฝึกให้เหนื่อย ฝึกให้เหนื่อยให้หนักอะฝึกแบบให้มันเหนื่อยให้มันเหนื่อยให้มันหนักนะซึ่งก็คือเรา ซึ่งคนถ้าเราไปฝึกช้าๆเรื่อยๆฝึกผมยกตัวอย่างนะครับ ก็คือ ฝึกช้าเรื่อยๆเราเราฝึกแบบโฟกัสอ่ะมันก็มันก็ไม่ไม่เป็น Hiit นะครับ แต่ถ้าเราฝึกตามในคลิปนะครับ มันก็คือการฝึกแบบในรูปแบบของ Hiit ก็ฝึกท้องก็คือ Circuit Training นะครับ แต่ในรูปแบบของ Hiit นะครับ ผมว่าน่าจะเคลียร์นะครับ ตอนนี้